เวียร์ ศุกลวัฒน์กับอดีตคนรักอย่างเบลล่าเขียนข้อความซึ้งช่วงเวลาความทรงจำค่ะก่อนหน้าเบลล่าเป็นอดีตคนรักของเวียร์ก็เปิดใจนะคะเลิกลากันไป ซึ่งทำเอาแฟนคลับหลายคนก็ใจหายไม่น้อยเพราะเขาพากันคบกันมานานมากกว่าสิบปีแล้วล่ะค่ะช่วงเวลาต่อมาทางด้านเวียร์พระเอกหนุ่มก็ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคบหาดูใจกับสาวนอกวงการไม่เคยปิดบังก็เป็นไปตามภาพที่หลายคนเห็นแต่ก็ขอความเป็นส่วนตัวเนื่องจากผู้หญิงคนดังกล่าวไม่ได้อยู่ในวงการด้วยละค่ะล่าสุดหนุ่มเวียร์ก็ได้ออกมาอัปเดตสตอรี่ได้บอกเอาไว้ว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดบางครั้งเกิดขึ้นตอนนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในวินาทีต่อมาเออดีจังนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ